อรุณสวัสดิ์บรรยากาศเช้าวันใหม่ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไปด้วยสายหมอกณพุทธสถานวัดโป่งชัย หมอเหมียวกอไก่เอามาเดิน รออาหารหลวงปู่กันแล้ว รออาหารกันแล้วน้องไก่น้องไก่กินอาหารกันลูก กอไก่กินอาหารก่อนครับกอไก่ กอกุ๊กกุ๊กกอไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กกินข้าวกันแล้ว ก็ไก่ก็จะกระจัดกระจายกระจัดกระจายไปอยู่คนละมุมคนละมุม <laughs> อยู่คนละมุมละมุมแล้วยินเสียงกิ๊กเอ๊กไกลๆนู่นนะ ครับก็ไม่ได้ รวมกลุ่มกันเหมือนครั้งก่อนนู้น ตอนนี้เขาเป็นกลุ่มใหญ่ก็เลยแยกกันไปอยู่คนละ คนละที่ละที่ มีทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกัน สามกลุ่มสามก๊ก เขาก็มีอาหารเก็บ กินอาหารตามธรรมชาติได้เนาะ กินแมลงบ้างกินข้าวเมล็ดข้าวในนาที่ ร่วงหล่นบ้างพืช ยอดพืชยอดผักต่างๆเขาก็กินกัน ครับก็ ขอนำภาพ บรรยากาศยามเช้าๆ พุทธสถานวัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออำนวยพรให้ทุกท่าน ที่ได้รับชม ติดตามชมทุกๆคลิปของหลวงปู่ และมีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียวน้องไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลายจงพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกการทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ